4 นิสัยของคนมีปม จมอยู่แต่กับความทุกข์ คนแบบนี้มักจะมีความสุขยาก 1. คนที่ใจคอคับแคบ และคนลักษณะนี้มักจะแปลเจตนาผู้อื่นไปในทางที่ผิดเสมอ เวลาที่เห็นใครมาทำดีด้วย ก็มักจะคิดว่าเขาเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์จากตัวเอง เพราะใจที่แคบเกินไป เลยทำให้มองโลกในแง่ลบ คิดเข้าข้างตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองคิด สิ่งที่ตัวเองทำมันถูกแล้ว แต่กลับกันถ้าเป็นคนอื่นทำบ้าง กลับมองว่าเขาทำไม่ถูก คิดว่าเขาเจตนาไม่ดี นี่แหละนิสัยคนใจแคบตัวจริง 2. มีความริษยา อิจฉาคนอื่นไปทั่ว และกลัวคนอื่นได้ดีกว่า ไม่สามารถรู้ถึงเนื้อหาของชีวิตได้ว่าตัวเองต้องการอะไร เห็นคนอื่นมีก็อยากได้อยากมีเหมือนเขา เห็นใครเขาประสบความสำเร็จก็มักจะเสแสร้งแกล้งชม แต่ในใจนั้นมีความอิจฉาซ่อนอยู่มากมาย และคนแบบนี้เขาจะดีใจมากเมื่อเห็นคุณล้มเหลว และเขาจะซ้ำเติมคุณให้คุณรู้สึกแย่เข้าไปอีก 3. มีความใจร้อน วู่วาม มักจะทำปัญหาเล็กให้กลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เสมอ คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล ทำอะไรก็ถูกเสมอ และคนอื่นต้องทำตาม การที่มีนิสัยเหล่านี้มันทำให้ไม่มีใครอยากคบหา เพื่อนก็ไม่ค่อยมี ญาติพี่น้องก็ไม่อยากสนิทด้วย เพราะอยู่ใกล้ทีไรก็เจอแต่ปัญหาทุกที 4. ใจดำ ให้อภัยคนไม่เป็น ไม่มีความเมตตา ปล่อยวางไม่ได้ ไม่มีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเลย ยึดมั่นถือมั่นในความคิดของตัวเอง คนเหล่านี้เขาไม่ได้สนใจว่าคนรอบข้างจะรู้สึกยังไง เขานึกถึงแต่ความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก ไม่เคยเมตตาใครหรือให้อภัยใครทั้งนั้น และถ้าเป็นแบบนี้นานๆ ก็จะเป็นคนที่ถูกทุกอย่างแต่ไม่มีความสุข